พร้อม
พร้อมแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนไม่พร้อมอ่ะ
นั่นคือไอชานั่นเอง
ชานโนยี่สิบเอ็ด
No one
เอ้ย
ไป
ยะ
No one
Come on come on come on baby
เบบี เนี่ย โอ้ด่านนี้ชะตากรรม
เราให้ Shopee ทำนายกัน
เฮ้ยได้ยินเสียงเครื่อง
เต็มเต็มเต็ม
เต็มเต็มเต็ม
เอาล้อออก
อ๋อแมว
เอาล้อรถ
แมวดุ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
แมวดุ้ง
ออกไปดิ
มาว่ะ
ด็อกเตอร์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 หรือที่อะไรวะมาฟ้ามาเลยลีเจียนลีเจียนลีเจียน
แมวดุ้ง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 
ลีเจียน
เนี่ย มันวิ่ง มันวิ่ง รถมึงดัง
วิ่งวนให้กูตกไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมัน
ชายกู
มันตาม
แตะ
ให้ทัน
กูมันตาม
แตะ
ชายกูไม่ทันกูไม่
กู
มันแตะต่อมันแตะต่อ
มันตามกู
แล้วทำไมมันไม่แตะมึงก่อนวะไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้กูสุดอ้าวแล้วไปซ่อนตู้เฉย
<laughs>
แต่กับพีบเรื่อยๆจนกว่ามันจะตีมึงโดน
แล้วกูไปซ่อนตู้
กลับมาไหวอะไอ้เหี้ย
ถึงเวลาหนีนะ
เนียนดิเนียนดิ
เออเรียบร้อยฟันไปทีนึง
เสียงก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูโดนด้วยไอ้เหี้ย
ไอชานวิ่งมาชานวิ่งมานี่
มีใครไปช่วยเฮงยัง
มีแล้วมีแล้วมีแล้วเฮ้ยมันมามันวิ่งมาชานมันวิ่งมา
ฟันที่หายเลย
เฮ้ยมึงรีบเกมไวยังวะเฮ้ย
ฟันเหี้ยเลย
มีคนมาช่วยแล้ว
มันใส่ add-on ธรรมดามาเหรอทำไมมันแตะแค่คนเดียวแล้วมันก็ปล่อย
โอ๊ยไอ้สัส
เหนือรอด มันไม่ได้แตะต่อสี่คนอ่ะมันแตะใครได้แล้วมันก็เดินหาคนใกล้ๆอ่ะ
โอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
มันวิ่งมาแล้ว
ไม่ไม่ปล่อยให้เสร็จเลยเดี๋ยวปล่อยให้มันไล่กู แยกแยกไปคนละทาง
มันจะไปหามึงอะดิ เอ้ยมันจะมาหากูเนี่ยดิ
เอาบอกให้ไปคนละทาง ไป
สันหน้าไม่ถึงที
โอ้ยยิวมาช่วยกูยิวมาช่วยกูยิว
คิวโคตรเร็ว
ช่วยจานต่อ
เบสเมนต์มันไหนเหี้ยบ้านฟ้า
ใช่ถ้าอยู่ในหมอกอ่ะถ้าอยู่ในหมอก
เนี่ยอยู่บ้านฟ้าเนี่ย
กูอยู่บ้านว่างกันจาน
เฮ้ยเบสเมนต์เหรออย่าเอาเข้าบ้านฟ้านายสัตว์
ไป
เอา มี
รีบไปหน่อย ไม่มีไม่มีไม่มีเบสเมนต์
ใกล้ชิด
ไปแล้ว
ทันหรือไม่ เฮีย
ไอ้เฮงไปปั่นเลยเดี๋ยวกูช่วยเอง
เออเอาล่ะ
จริงๆคือไอ
ว้า
สวยอยู่
จริงๆคือไอเฮงมึงรีบเกินน่าจะรอให้มันเข้ามาก่อน
ลบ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 
ไอ
เออเฮงล้มรอบนี้ขึ้นนอนเลยนะ
มันมามันมามันมา
ตามใครตามไปทาน
มันมันวิ่งเออตามประชาอยู่ ไปหาที่ปั่นตรงอื่น
อย่างเจ็บเลย
เชี่ยขาแมงมุมขึ้นแล้วชิบหายแล้ว ความซวยกำลังจะมายังยังไม่ปล่อยกูอีก
ไม่เครื่องปั่นเดี๋ยวกูไปช่วยชานเองเพื่อน
ใครปั่นอยู่ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมโอเค
มันมาหากูอีกแล้ว
โอเค
มึงที่ชอบลากมันมาหากูนะ
รถรถเหลืองชาไอ้ไอ้เฮงรถเหลืองเห็นไหมรถเหลือง
รถเหลืองทำไมอ่ะ
เนี่ยมีเครื่องอยู่
อ๋อโอเค
ทีมซ่อมเร็วทีมซ่อม
มันบนเครื่องออกบนเครื่องว่ะไอ้
ซ่อม
แล้ว
ชาน
อยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
เอามึงหลุดแล้วมึงหลุดแล้ว มันมันหายไปนะมันหายไปนะพวกมึงอ่ะ
กูดูหลังให้เอง
เสียง
ด
มันูเข้าเครื่องมันเข้าเครื่อง
กูดูหน้ารถให้
มันอยู่
ไอ้ชานมัน
หน้ารถ
บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่
เข้าเครื่องมันเข้าเครื่อง
โอเค
เฮงวิ่งเฮงวิ่งมันมันเห็นเฮงวิ่งเลยเฮงวิ่งเลยเดี๋ยวกูเล่นให้วิ่งเลยแอบแอบแอบวิ่งแอบแอบ โอเค
จะบอกข่าวดีเพื่อนๆ
เห็นไหม
ว่า
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ตอนนี้ไม้ที่เหลืออยู่จะมีในรถเมล์แล้วก็ตรงหน้าบ้านใหญ่หนึ่งอันกับอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันอีกหนึ่งอันเอาเหี้ย
เอ้ากูติดต้นไม้
เฮียวิ่งหลังมึงเลย
มานี่เองเออ
ว้ายตีไม่โดน มีคนว่าวหนึ่ง ไม้รถไม้รถเมล์กูเล่นไปละ เหลือไม้อีกแค่สี่แผ่นนะ
ข่าวดีคือไม้จะไม่เหลือแล้ว
อืมไม้เริ่มจะไม่เหลือแล้ว
เห็นกูได้เหรอ
เหลือไม้สี่แผ่นนะ
เฮ้ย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 อย่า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 ไม่ใช่ทางนี้
ลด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  เคยเล่นตั้งนานทำไมได้แค่สองเครื่องวะเนี่ยมึงปั่นเครื่องหน่อยเพื่อน
ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ เอ
ใครไม่ไหวปั่นเครื่องยาวๆเลย
อ
โทเทมมันเดียวใช้คุ้ม
โอ้ยโอ้ย
เอาง่ายๆอ่ะไอ้ฝั่งหลังบ้านใหญ่อ่ะทั้งโซนเลยอ่ะครึ่งหนึ่งของแมปอ่ะไม้ไม่มีแล้วนะมีแต่หน้าต่างแล้วนะ
โอ้
เฮีย
เราจะได้เหี้ย
กว่ากว่า
ไม้ที่เหลืออยู่คือฝั่งบ้านฟ้านะไม้อ่ะ
กว่าจะล้ม
ไอ้กูเล่นจูก่อนอยู่อ่ะ
เฮ้ยชาญ
กูเป็นเล่นไม้หมดแล้วไอ้เวรแล้วกูเล่นอะไรสัตว์
กูว่า ชาญกูว่ามันเห็นแล้ว
เราปั่นช้าโอ้โห
ชาญชาญ
เราวิ่งให้ตั้งนาน
กำลังไปหาอะ
ตีว่าไปหนึ่งที
วิ่งวิ่งให้ต้องนานแล้วพอกูโดนเล่นแล้วกูก็มีไม้เล่นไอ้เฮงเฮงเฮงรอตามตูดก้มๆ
วาย วาย
ฮะ
ก่อนเออมามามาเอาเลยช่วยเลยช่วยเลย
โอเคโอเคกูนึกว่ามันตามกูมา
วิ่งวิ่งไปปั่นเลยเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูช่วยตัวเองเดี๋ยวกูช่วยตัวเอง
เดี๋ยวมันก็กลับไปไหนเฮีย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เราต้องปั่นไวกว่านี้ เร่งมือเลยครับเชฟ
ปั่นไวเลยเพื่อนเชฟ
ไอ้ายมันมาหากูแล้วเชฟ สวัสดีครับ
ทำไมมึงให้มึงมึงวิ่งวิ่งก้มก้มก้มหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะได้ไม่โดน
ไอ้แม่งเอ้ยไม่รอด
ไม่เฮงแม่งไปแน่เลยว่ะฮะ ทำไมน้ำไม่ก้มย่องย่องไปก่อนวะมึงวิ่งงั้นมันเห็นมาดิ
มึงต้องบล็อกให้ จะให้มันรอดต้องบล็อกให้มันเท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน มัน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 ไม่ตามกู
งั้นมามาตรงโทเทมมึงไปอยู่ตรงโทเทม
ไม่ตามเอ้ย เชี่ยแล้ว ไม่ทันแล้ว
มึงไม่ตามก็เฮียแล้วลงมาแล้วก็
เรียบร้อย
มัน
บล็อก
รู้แล้วเนี่ย
หลอกให้กูตายใจอ่ะ
ไม่ใช่เว้ยมันหลงรอยมันมองรอยไม่ค่อยเป็นมันจะมีบางจังหวะที่มันจะมองรอยแล้วมันจะหลงว่ารอยฝั่งนี้เป็นรอยฝั่งไหน
ใช่กูเห็นอยู่ว่ามันทำหัวซิกแซกซิกแซก โอ้ยเฮงตายเลยเวน
เออ
เชฟไม่ทำเวลาเลยเล่นไม้จนจะหมดแมป
โอ้ยไอ้ชันมึงปั่นไปเดี๋ยวกูเล่นเอง
เชฟ
โอ้ย
เชฟครับ
ไม้ไปไหนหมด
เครื่องสุดท้ายครับ
น่าจะตายอยู่ดีวะไม่น่าทันนะกูไม่มีเดทฮาร์ด
พวกมึงอยู่ไหนดีกว่า
กูอยู่หัวไปอยู่หน้าประตูเลย
เพราะกูเจอแล้ว
กลับมาอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวรอช่วยเดี๋ยวรอช่วยเดี๋ยวรอช่วย
ไม่ได้เรียบร้อย
ถ้ามีเดทฮาร์ดมันก็จะเข้าบ้านฟ้าได้อยู่
มาซ้ายหรือขวามาซ้ายหรือขวา
มันกลับไปกระทืบเครื่อง
มา
รอช่วยอยู่สองคนตอนนี้รอช่วยอยู่สองคนตอนนี้เอ้ยไอ
อ่ะมึงรอปั่นเลยรอปั่นเลย
อาชิบหายแล้วอาโดนไออาโดนไปช่วยแชร์อู้เดฟพาไปทีนึง
ไออาโดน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 
ดิเดี๋ยวดิเออ
เรียบร้อย
ไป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 
ไอ้เหี้ยกูกูเองนึกว่าเก้าเก้า
เห็นเหรอ
มันวิ่งตามเสือมันตามเสือมันตามเสือ
เนี่ย เล่นเล่นเล่นไม่มีไม้เล่นนะฝั่งนั้นหาหน้าต่างเอา
อื
ไม่
ม
ไอ้กลับมาอุ้มกูปั่นเลย
มีหน้าต่างให้เล่นด้วยเฮ้ยมันกลับ
แล้วมันกลับไปแล้ววะ
กลับมาอุ้มกูปั่นเลย
มาอุ้มมันกลับมาอุ้ม
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยลุกไปปั่นมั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 นในนี่มันกูนิดนึง
ไอแตกเครื่องแตกเครื่องไว้ก่อนเลยเสือเดี๋ยวกูไปช่วยยาย
เมื่อกี้มันทืบเครื่องเมื่อกี้กูปั่นไว้เก้าเก้าแต่มันทืบเครื่อง
เก้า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  เครื่องเก้าเก้าเครื่องเก้าเก้า
เข้าระยะทันมาแล้วกูไม่ทัน
จ้า
ไอ้ ไอ้ไอ้เสือมึงโดน
เอ้าเชี่ย เอ้ยมันกระทืบเครื่องมันกระทืบดึงเลยดึงเลยเสือ มันเลือกที่จะกระทืบเครื่องก่อนวะแล้วค่อยไปไล่ เห็นเห็นว่าอ๋อแต่มันไม่เห็นไอ้เสือ
เจ๊เจ๊
มันเห็นรอยเว้ยแต่มันไม่เห็นไอ้เสือไอ้เหี้ย
เดินสวนเลยนะ
ตรงนี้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 อยู่นี่
กูเดินสวนมันเลยนะ
ไอ้ไอ้ชานได้เลยนะชานกู
กูโฉแล้วไงกู
โอ้ยาฟาดว่าวไปทีนึง
ว้ายว้าวหนึ่งที
ไปล็อกเปิดประตูเลยนะ
ไอ้
อ๋อ
เฮ้ย
ได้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 
อ่ะมึงไปล็อกเปิดประตูเลย เดี๋ยวกูไปปั่นเลย
ไอ้ชานน้อยรอดนะไอ้ชาน
โทเทมอันเดียวใช้ให้คุ้มดิ
เฮ้ยมันหลังหลังชาหลังเข้า ชาชิบหายแล้ว
ตาน
แม่งเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ปั่นเครื่องเลยเปิดประตูปั่นเครื่องปั่นเครื่องเปิด
ปั่นยัง
ปั่นเครื่อง
ปั่นยัง
ประตูเลย
ก็บ้าแล้วมันเฝ้าเครื่องนี้
เอ้าเหรอ
ไอ้อ้ามึงหามึงหายเครื่องมึงหายเครื่อง
มันหิ้วมันหิ้ว
มันเฝ้ามันเฝ้า
เดี๋ยวกูเอาช่วยชานเอง
มันหิ้วมันหิ้วมันหิ้วกูมันหิ้วกู
ผมมาที่เลยใช่ไหม
มันจะหิ้วมันจะหิ้ว
ปั่นเลยปั่นเลย
มันหิ้วมันหิ้วมันหิ้ว
ปั่นปั่นปั่นแล้วเปิดประตูเลยเพราะว่าชามันเฟสสุดท้ายแล้ว เอ้ยไม่มันไม่เหลือแล้วนี่หว่า
กลับมาที่เดิมไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ที่ฮุกเดิมสามรอบ
เอาแต่ยัง มันจะยัง
กลับไป
จ่าแล้วจ่าแล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชิบหายแล้วไม่เต็มเออ
โดนตีนมา มันเฝ้า เพราะกูบอกมันเฝ้าเครื่องนี้
อีกเครื่องนึงมันอยู่ตรงรถเมล์อะ
มึงก็ยัง
เฮ้ย เนี่ยมันเฝ้าอ่ะ
เฮ้ยไอ้อะมึงยัง <laughs>
ใจไม่ถึงเลย
ใจไม่ถึงอะไรแล้วโดนดึงเลยนะนั่นน่ะ
ไม่ไม่ไอ้อะมันเหลือมันยังเหลืออีกตั้งห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
กระชากสร้อย
เป็นอะไร
ไปอ่ะรับไป
อ่า
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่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 
ไม่เสร็จดิ เออเออเออ
ไอ้แต่ไอ้สัตว์มันล้มหมดมึงอะไรของเนี่ย
เดี๋ยวต้องเสร็จ โอ้โห
เด็กตามเฉยเลย กูโคตรงงเลย มันเห็นรอยเสือเว้ยแต่มันเลี้ยวมาตรง
ลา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 
ชะตากรรม คุยเลยโทรมาแล้วมีแต่กดศูนย์ทั้งนั้นอ่ะสามสายแล้วที่กูแต่กูก็ไม่กดกูวางสายไปก่อน
เพื่อความเนียนไง
มาตานี้แหละที่จะรอดรอดกันหมด
อันใหม่วะ เอ้ยปั่นในบ้านฟ้าก่อนดีกว่า
กูปั่นอยู่ตรงม้า
เจอกันในนั้นละเจอกันในบ้านแล้วเพื่อน
ถ้ามึงปั่นอยู่ตรงม้าม้าก็อยู่ใกล้กูว่าเต็นท์อ่ะ
มึงเห็นโทเทมป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่
หน้ากาก
เห็นเหมือนกัน
เครื่องไม่
หน้ากากพี่
ไม่เครื่องไม่เหยอะ
เออไมเคิล
อยู่ไหน
ไม่เหยอะ
มันอยู่ไหน
มันอยู่ตรงซุ้มเต็นท์
ไมเคิล
โอเคเราปั่นสบายใจละเราไม่ได้อยู่ตรงชุมเต็นท์
เออ
เออเราเราไม่เกี่ยว เรานั่งปั่น
ใช่เราไม่เกี่ยว
เฮ้ยแต่กูอยู่ตรงซุมเต็นท์นี่หว่า
มันหลงมันหลงมันหลงรอยมันหลงรอยมันมองรอยไม่เห็นมันนึกว่าโคนเต็นท์
นี่ต้องวางให้เสร็จนะไม่ใช่อันตรายมากเสียถ้าโดนตรงนี้นี่จบเลยนะ
เออเราเกมเลยอะ กูบอกไว้ถ้า
อ่ะ
ถ้าโดนตรงนี้เครื่องแรกกูปล่อยกูกูปล่อยคีย์บอร์ดเลยนะ
มันยังวนอยู่รอบเต็นท์อยู่ไอ้สัตว์มันคิดว่ากูยังอยู่ <coughs> แต่กูก็อยู่จริงแหละแต่กูแค่แอบไปเฉย
ไปเรื่องใหม่จากนั้นเลย
ไอ
ต้องรู้เรื่องไหนละทางกูตามมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปหาเครื่องเสร็จมันไปหาเครื่องเสร็จ
โอ้ไม่เห็นซื้อ
ดูวิเสือ
ไอ้เหี้ย ไมเคิลไอ้เหี้ยไมเหยินนี่มันสู้ชีวิตไปเหี้ยมันก็วนหากูอยู่นั่นแหละทั้งที่แบบมันก็ไม่เห็นหรอก
อย่าลากรอยไว้อย่าลากรอย
แล้วมันกด skill มองเพื่อหากูด้วยนะประเด็นอะ
ไม่รู้ค่ะ ก็ไม่ได้ใส่เลย
ไมเหยอะมาสู้ชีวิตว่ะ
อยู่ไหนวะ
ไม่ยอมปล่อยอ่ะ
คนสู้ชีวิตไอ้สัส
แต่มา
กูนั่งหลบอยู่อีกเต็นท์หนึ่งเว้ยแต่มันวนอยู่อีกเต็นท์หนึ่ง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่นะ
อย่างชอบ
เมื่อชีวิต
ข้างหน้าเสือ
พอเกิดมาก็เป็นหนี
เอ้ยส้วัสดีครับไมเคิล
มีคนเจอก่อนอีกแล้ว
อยู่อย่างนี้ ถ้าเพียงไรก็ไม่โดน
เอ้ายังอยู่ที่เต็นท์อีกเหรอ
ดูชอบอะไรเต็นท์นะจะกลางเต็นท์นอนกลางเหรอ
ไอเฮงมันอยู่ตรงเต็นท์ไงแล้วแม่งก็มาวนเต็นท์นี่สักพักคอยดูน่ะมีการ moonwalk ด้วย
เขาชอบเอาดอเว้ย
เฮ้ยมันวนมามัน
ว่ะ moonwalk
ไม่เอาดอก
มันหลงกูแล้วมันหลงกูแล้ว
มึงมึงเล่นกับมันกูไม่ว่าแต่ขออย่าอย่าลากมันมาตอนเฟสสามพอ
ยังอยู่ตรงเต็นท์อยู่ยังอยู่ตรงเต็นท์อยู่ ยังอยู่ตรงเต็นท์อยู่
อ่ะในบ้านใหญ่นะจะมีสักเครื่อง
เอาอ่ะคันนี้มันย้าย
ได้ได้ได้เข้าไปเนี่ยแต่ก็ได้
มันย้ายวนเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งว่ะ
เพราะมันเพราะมัน
ไม่ชอบเต้นใจ
เพราะ ไม่เยอะมันจองสัมปทานเต็นท์อยู่อะ
เฮ้ยชิบหายแล้วมันมองกู
ตอนเราเอาบ้านใหญ่ดีกว่า
ไปกลางเลยวิ่งเลย นี่นี่บันไดอยู่นี่บันไดอยู่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บันไดอยู่นี่
เฮ้ยเหมือนกูได้ยิน
เอ้ยเพลงขึ้น
ไม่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 มันในเนี่ยมันดูดขั้นสองขึ้นเฉยๆแต่มันหมดขั้นสองแล้วเมื่อกี้
ข้างหลังข้างหลังเสือข้างหลังที่ได้อยู่ข้างหลัง
ไอเฮงโดน
เออเอาไม้ตีหน้าไปตีหนึ่ง
โอ้ยเฉียบอ่ะ ไงกลัว perk นี้มาที่คือสุดยอด สุดยอดของการปั่นเร็ว
ปั่นเร็วปั่นเร็ว
เออกูบอกเลย
กู เกียร์แต้มเต็มได้เสือ
ไม่เหยอะมันสู้ชีวิตไอ้เหี้ยมันไม่ไปจากเต็นท์เลยอะตรงเต็นท์มันมีสองเครื่องไงประเด็นอะไอ้เฮงมันปั่นเครื่องหนึ่งกูปั่นอีกเครื่องหนึ่ง
กูก็จะเต็มแล้วเนี่ย
กูยอมเลยเสือ
แล้วแม่งก็วนอยู่นะ
กูเต็มแล้วเนี่ยไอ้สุด
เอ้ยมันอยู่ไหนแล้ววะ
หายเอาหลงเรียบร้อย
กูหรือมันวะหลง
มันมันมัน
ไม่รู้ ไม่ได้เอาแมวมาด้วยอ่ะอุ้ย
เห็นไหมเว้ยแล้วปั่นช้าในเทียบ
กูอยู่
โทเทมอะไรวะ
เฮ้ย
เสร็จแล้วว่ะไปไอ้
ปั่นไวจัดๆเลย
ไอ้เฮงเฮงไปเปิดประตูเอา
กำลังไป
หาย
เอ้ยชิบหายแล้วโนวัน
เออ หาย
อุ้ยชิบหายแล้วมันตี
ไอ้เหี้ยโนอันนี้โนวันจริงโนวันจริงโนวันจริง
ขั้นสาม
ขั้นสามหรือโนวัน
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นขั้นสามแล้วขึ้นโนวันพร้อมกันมันดังตึ้งของเพื่อน
โอ้ยเฮียเอ้ยแล้วมึงใส่ทั้งโนวันใส่ทั้งขั้นสามเลยนะไม่ชอบ
ใช่เว้ย
แล้วประเด็นคือกูวิ่งมาเจอไอ้เสือพอดีแล้วแม่งขั้นสามใส่กูเลยเต็มหน้าเลยไอ้เฮีย
ก็มันมันลากกูอยู่
อ่าฮุกอยู่แค่เอื้อมเอ้ยตอนตอนที่กูโดนแขวน ตัวเทพอยู่ที่กูโดนแขวนข้างหน้าเลยสัตว์
โอเคโอเคชานมึงเห็นตัวกูป่ะ
แล้วถอนได้เหรอไอ้
ไอ้เฮง
โอ้
ชาน
ไอ้ช่วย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 ก่อนช่วยก่อนเฮงช่วยก่อน
ย โอ้ยเอ้ย
แล้วก็ถอนถอนโทเทมเลย
กู กูโดน
เฮ้ย
หนีไปเดี๋ยวกูถอนให้มึงหนีไปเลยเดี๋ยวกูถอนให้
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เฮงเฮงวนมาหากูไหนวะ
ได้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 
เลี้ยวมาทางซ้ายมือ
เขาวิ่งไปไหนวะ
ได้ได้ได้
ตรงกู ตรงประตูกูเก้าเก้า
นั่นน่ะไอ้อาเดินมาเลยเลี้ยวขวา
โอเคแล้วละ
โทเทมอยู่ตรงนั้นอ่ะ ถอนถอนถอนไอ้
มันกลับไปมันกลับไป
ไอ้เสือเฟนหนึ่งน่าจะทัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันวนมานะระวังนะ
อ่ะฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเฝ้ามันเฝ้า
โอเคโอเคโอเค
มัน
เฮ้ย
มันโซนอยู่มันโซนอยู่
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวกูถอนกัน
รอขั้นสามมันหมดด้วยอ่ะขั้น
มันโซนอยู่มันโซนอยู่
กูเสียว
สามมันยังไม่หมดนะ
กูเสียวมันเข้าหลังไอ้อะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่ามันไปแล้ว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 
นะไม่ไม่ไม่ทันทันทัน เดี๋ยวเดี๋ยวกูลากให้กูลากให้ไอ้อาถอนถอนถอนหมดหมดขั้นสามหมดขั้นสามหมดถอนเลยถอนเลย
ข้างหลัง กำลังไปช่วยไอ้เสือ
ไปเลยไปช่วยเสือเลยขึ้นชั้นสองอ่ะ
บล็อกบล็อกบล็อก
มันไล่กูต่อมันไล่กูต่อ
หนีได้เปล่า
ไอ ไอสตาไอสตาร์มา
นี่นี่ประตูนี้เก้าเก้าเลย
นี่นี่เห็นกูว่าแสดงอ่ะแสดงนี่ตามมาตามมา
ประตูนี้เก้าเก้าเลย
เอาได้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 
ประตูนี้เก้าเก้าเลยไอสัตว์ กูเปิดอยู่ เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม เปิดเลยไหม
โอเค
อีชานวันประตูประตูก็เก้าสอง
เร็วเร็วเร็ว ไปหาประตูเราเลย
เปิดอะไรก็ได้
ประตูอยู่หน้าประตูแล้วเก้าเก้า
มันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งไปแล้วมันทิ้งไปแล้วเดี๋ยวกูไปตรงประตูเต็นท์
เออกูอยู่ตรงประตูเต็นท์นี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละอยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
เปิดเลย
มันอยู่นู่นเหรอ
ไม่รู้ว่าไม่เห็น
ไม่นะ
อ้าวเห็นเปิดประตูเสร็จแล้วนึกว่ามันไล่
มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วไปเลยไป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 
แล้วจ้า
ไม่หิวอ่ะนะ
หิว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 
คิวดีเฮียแต่ยังอยู่ในที่ปลอดภัยกันไอ้สัสเต็มเต็มได้มา อยู่ที่คิวตอนนี้เออ
มันจ้อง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 
ปล่อยให้มันจ้องไปมันเพิ่งขึ้นแค่ขั้นสอง
เอ้าไม่หิวต่อเหรอ
เสร็จแล้วไง
แกงว่าแวน
อ๋อหิวแล้ว
หิวเสร็จแล้ว
แกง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 
ย่อย่อย่อ
ไอ้เหี้ยโคตรบูลลี่เลยสัส
ย่อย่อย่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดรอดรอดสี่แล้ว ปั่นไวเกินนี่
เฮ้ยเป็นครั้งแรก
เรา
ก็บอกก็บอกแล้วเหี้ยกูเอาตัวนี้มา
ไมเคิลมันสู้ชีวิตอ่ะมันไม่ทิ้งเต็นท์อ่ะมันวนเต็นท์มาสามรอบอ่ะแล้วมันก็หาใครไม่เจอนะเว้ยประเด็นอ่ะมันก็ยังสู้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ย
เป็นครั้งแรกที่กูจุก
ปั่นไปสามเพื่อนไงเสือ
จุกฆาตกรหลุดว่ะ
เจอเจอกูไก่อาเข้าไปเป็นไงล่ะไอ้สัส
โนวันขั้นหนึ่งกับโฟเบียขั้นหนึ่ง
และและไอและไอชาญกับกูปั่นคนละเครื่องด้วย
หากันไม่เจอได้ไงวะเฮียมึงก็ปั่นอยู่ตรงเต็นท์ไม่ใช่เหรอ
เออแล้วคือไอเฮงอยู่อีกเครื่องนึงกูอยู่อีกเครื่องนึงตรงเต็นท์อ่ะมันวนอยู่สองรอบสามรอบมันไม่เจอใครสักคนเลยมันเพิ่งมาเจอไอเฮงตอนสุดท้าย
เหี้ย
ปวดหัวใจ
ไมเคิลตาไม่ดี
สู้ชีวิตจัด
ไมเคิลอ่า
ไอ้เหี้ยแต่ตา
อารมณ์สุด
หน้าหน้ากาก
ตั้นเลยดิ
ผม Luckdata ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามด้วยเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ